จะมาแนะนำการเรียนการสอนผ่านระบบ สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็คือผ่านมือถือแท็บเล็ตหรือผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการเรียนแบบยุคใหม่นะครับ โดยไม่พึ่งหนังสือเรียนหรือกระดาษหรืออะไรที่มันเปลืองทรัพยากรนะครับ และนะครับก็เป็นระบบที่ผมทำไว้นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome ในมือถือหรือว่าเข้าในโน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จแล้วผู้ใช้เนี่ยก็ต้องสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเข้ามาเรียนได้เลย อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็จะเข้า user ของผมนะครับ ที่เป็นแอดมิน ล็อกอินเข้ามานะครับ อ่า ล็อกอินเข้าแล้ว คราวนี้ก็จะมาเลือกวิชาเรียนนะครับ นะครับ หรือว่าเป็นอาจารย์ก็ได้นะครับ เป็นอาจารย์นะครับ สอนแล้วก็มาเก็บรายวิชานะครับ เอารายวิชาต่างๆ เอาพวก PowerPoint หรือวิดีโอนะครับ มาเก็บให้มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะได้ดูแลง่ายๆนะครับ เช่นวิชานี้ครับ วิชาที่ผมสอนอยู่นะครับ การพัฒนาเว็บไซต์ในงานธุรกิจนะครับ ก็คลิกเข้าไป อ่า คราวนี้ครับ จะเป็นนี่ครับ จะมี Document นะครับ มี Test มีการบ้านนะครับ มีอยู่ในนี้ครับ นี่ผมจะสอนให้ดูก่อนนะครับ การเรียนนะครับ คลิกเข้าไปครับ Document สมมติว่าถ้าเป็นนักเรียนนะครับ ก็จะเข้ามาดูครับ วิดีโอที่ผมสอนไว้ในนี้ นี่ครับ ก็จะมีวิดีโออยู่ เห็นไหมครับ นี่ก็เล่นให้ดู
ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่บทเรียนการทำเว็บอีคอมเมิร์ซไซต์ในงานธุรกิจ
อ่า นี่ครับ ก็เปิดให้ดู
ปัจจุบันนะครับ เว็บไซต์ในงานธุรกิจเนี่ยมีความ
อันนี้แค่ทดสอบให้ดูนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็จากนอกจากมีวิดีโอแล้วครับ ก็สามารถทำเป็นเอกสารประกอบการเรียนได้นะครับ เช่นทำสไลด์นะครับ ทำเป็น PowerPoint สมมติว่าเราจะสอนนะครับ หรือจะให้เด็กเปิดดู หรือว่าเราจะสอนเองนะครับ เราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เปิดสไลด์ ก็คือไม่ต้องมานั่งคลิกในคอมนะครับ ว่าหาสไลด์ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ เสียเวลาครับ เราก็เก็บอยู่ในนี้เลยครับ ก็เปิดดูเลยครับ เป็นสไลด์ PowerPoint อย่างนี้เลย เห็นไหม เปิดในนี้เลย ขยายจอใหญ่ก็ได้ แบบนี้อ่า ต่อมานะครับ มาดูอีกว่าทำอะไรอีก แล้วก็มาดูครับ ตัวทำข้อสอบนะครับ ต่อมานะครับ ทำข้อสอบนะครับ เทส